สวัสดีครับ ผมธาริต ตั้งกนกวิทยานะครับผมเป็นวิศวกรโครงการของบริษัท MKL Consultants ครับ ผมจบมัธยมที่โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยนะครับ ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในสาขาวิศวกรรมโยธาและบริหารงานก่อสร้างครับผม และปริญญาโทที่ Illinois Institute of Technology ที่ชิคาโกในสาขา Engineering Management and Project Management Track ครับ
ทำไมถึงเลือกเรียนโยธาคะ
เพราะว่าตอนเด็กๆครับผมได้ดูซีรีส์เรื่อง Prison Break ครับ ซึ่งพระเอกของเรื่องครับผมเป็นวิศวกรโยธาที่เก่งมากๆครับ ซึ่งทำให้ผมชื่นชอบในสายงานนี้เลยเลือกมาเรียนครับผม หลังจากที่ได้ทำงานมาประมาณหนึ่งปีนะครับผมในสายงานของ Estimator Engineer นะครับผมรู้สึกว่าเออผมโฟกัสกับตัวงานของในสายงานก่อสร้างแค่แบบ part เดียวครับผม ซึ่งผมอยาก มองในหลาย ๆ part ของโครงการครับผมในของหรือของโปรเจกต์นะครับ ให้มันเป็นภาพกว้างขึ้นและรู้ในการทำงานตั้งแต่การ management การแล้วก็งานสายวิศวกรรมครับผมเลยเลือกไปเรียนต่อครับ